สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ spaghetti carbonara ฉบับเด็กหอแบบง่ายๆ ไปดูวัตถุดิบแล้วก็ไปทำกันเลย
วัตถุดิบของเราก็จะประมาณนี้เลย ทุกคนเราขึ้นไว้ให้แล้วอ่านดูนะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีต้มเส้นกัน ก็
ก็จะใส่เส้นลงไป อาจารย์เอพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมใส่เกลือแล้วก็น้ำมันลงในหม้อน้ำเดือดด้วยนะจ๊ะฉันลืมอัด
เดี๋ยวมันก็ไหลลงไปเองนะ ทุกคนอย่าไปหักนะ
อาจารย์เอ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อแล้วก็ต้มประมาณเจ็ดนาทีนะ โอเคทุกคนพอเส้นสุกแล้วเราก็จะคีบน้องเส้นใส่จานนะคะ ขออนุญาตรีวิวความเร็วหนึ่งสองสามขนาดรีแล้วมันยังยาวเลยสมมติว่าเสร็จแล้วเนาะ
เราใส่เบคอนลงไปแล้วนะ คือทุกคนไม่ต้องใส่น้ำมันนะ คือเบคอนมันจะมีน้ำมันของมันอยู่ เราก็แค่เอาลงไปผัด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 ค่อยๆคนเรื่อยๆนะแล้วมันจะติดกระทะ
โอเค พอได้ประมาณนี้เราก็จะใส่หัวหอมใหญ่ซอยลงไปนะคะ ทุกคนรู้ไหมมันมีวิธีลัด นั่นก็คือเราจะ
ไป
เทลงไปเลยจ้า เนาะ แล้วก็คนจ้า เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นก็ผัดให้หัวหอมมันสุกเนาะ โอเคทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความมันนะคะ เรากะเอานะทุกคน อย่าไปชงหรือไปเชื่อละมาก เนาะ แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปเนาะทุกคนจริงๆใส่แค่สองฟองก็พอแล้วนะ แต่เราใส่สาม เออเยอะไปเนาะ อาจจะยัง แล้วก็คนนะคะทุกคน คนกรุณาคนอย่าพักมือนะ ไม่งั้นไข่แดงมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ คนไปเลยจ้า อืมหลังจากนั้นก็ใส่เชดดาร์ชีสลงไปนะคะ สองแผ่นแล้วก็สองแผ่นยัง สองแผ่น สองแผ่นจ้ะหนู อีกแผ่นหนึ่งไปไหนเอ่ย สองแผ่นจ้า อ่า สองแผ่นแล้วก็คนจนกว่าจะละลายเนาะ อ่า พอชีสมันละลายแล้วใช่ไหม เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็เอาเส้นนะคะ ลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกโคเลโคเลเลยนะคะ เอ๊ะ เส้นไม่หมด ตัดทิ้งดีกว่า Yeah and then แล้วก็โคเลโคเลเลยเนาะ นี่คนสวยๆ แต่ถือกล้องแปลกเนาะ อ่ะคนเนาะ คนเนาะ อ่ะสมมติว่าคนเสร็จแล้วหนึ่งสองสาม
คุณดูมันน่ากินมาก มันฉ่ำมาก แล้วมันก็น่ากินมากๆ แล้วมันก็ฉ่ำมากๆ แล้วมันก็น่ากินที่สุดด้วย
เสร็จแล้วเราก็คีบใส่จานเลยเนาะ ทุกคนจะจัดจานยังไงก็ทำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนจัดจานเสร็จแล้วกันเถอะ ก็จะประมาณนี้เนาะคุณนะ สวยเนาะ ไปกินค่ะ
ชิม โอเคทุกคน <laughs> เราใส่หอมหัวใหญ่เยอะเกินไป แล้วมันทำให้กลิ่นมันแรงกว่าเบคอน มันกลบเบคอนไปหมดเลย แล้วเบคอนเรามีปริมาณที่น้อยมาก ไว้มีโอกาสรอบหน้าเราจะแก้ตัวนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย